สวัสดีครับ เสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะ หลังจากไปเบิ่งกับเสี่ยมาเมื่อวานครับผมมื้อนี้ ตกลงราคาเคลียร์คุยกันเรียบร้อยแล้วครับ จัดมาแล้วครับ เจ้ามิกา ตั้งชื่อให้ใหม่พร้อมครับ เจ้าเฮงเฮง โมเฮงอยู่ไหนครับพี่น้องนู่นน่ะเมื่อวานเนี่ย เต็มเต็มเลยครับผมแปดเก้า เจ้าเฮงเฮง ได้ซื้อเลยครับ ได้ซื้อพร้อม ตกลงราคาเคลียร์กันจบอะ ดวงดีนำเลยครับผมพี่น้องถือหวยพร้อมเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งมาแล้ว ถือว่าหลายดอกเพราะได้ ค่าเหล้าค่ายา ค่าเบียร์กินปีใหม่ครับ เลยมาไทย ให้พี่น้องเบิ้งครับผมเอาไปเสริมทัพ ทีมงานเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะ นี่เป็นเมกาห้าร้อย เป็นเครื่อง เจ โอ เจ็ด อี ครับผม โบใหญ่ ตัวนี้ลงเหลี่ยมไว้สองร้อยสี่สิบ แต่ว่ากะ เจ โอ เจ็ด อี ก็เป็นเครื่องสองร้อยสิบแล้วครับผม เพิ่นกะรถเพิ่นใช้งานมากะ ปีหกสอง สี่ปีแล้วนี่หกหก ปีหน้าขึ้นหกเจ็ดครับผม จัดมาเสริมทัพกับกับทีมงาน เสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่ง ทำไปเรื่อยๆ เสริมทัพไปเรื่อยๆครับ เจ้าเฮงเฮง เจ้าเฮงเฮง ซื้อเพิ่น ฉายา ไปหาบ้านเฮาก็สิขัดสีชวีวันใหม่ครับผมอาบน้ำให้เพิ่นตัวเพิ่นพาดวงดี อืม นี่แหละ อาบากะสามเมตรหกสิบ เป็นไส้มาตรฐานครับผม หัวแคบเขาก็จะเอาประมาณนี้ครับ มันตอนเดียว นี่ก็มาเสริมทัพเด้อครับเด้อมาเสริมทัพเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะ มาพร้อมโชคพร้อมลาภเลย มามาพร้อมความเฮงเลยครับผม แปดเก้าเต็มๆเลยล่ะพี่น้องเอ้ย สภาพก็ถือว่า โอเคครับ ก็ธรรมดาเนาะพี่น้องรถเฮ็ดงานมันก็มีร้อยแน่ ห้อยบุ่มห้อยกินแน่มีสนิมเกาะแน่ละนี่ ห้อยกระแทกห้อยหยัง มันก็เป็นปกติ แต่ว่าเขาเอาไปขัดสีชวีวันใหม่กะ มันแต่งได้ครับผมมันแค่ภายนอก ภายในมันดีเขาก็โอเคครับ มันก็ว่าเพิ่นแล่นดินใช้งานประจำแหละ นี่เอามาจัดมาจากศรีสะเกษครับผมมาจากกันทรลักษ์ ไปใส่งานอยู่พุ่นละพี่น้องเอ้ย ของบัวน้ำผู้บ้านเฮาพุ่นละครับ จัดมาแล้ว ทั้งดากเป็นยังนะปิกาจูติ นี่ ร่องรอยดินเพิ่นครับเพิ่นก็ใช้งานอยู่นี่มีระแนงมัน ห้อยเพิ่นคนดินใช้ดินอยู่ครับอืม นี่ก็ จัดมาในราคา ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน พี่น้อง ราคาก็พอฟังอยู่ครับ ก็บ่ถึงกับแรงบันได ครับบางคนท้ายสองท่อน ซ้ายขวา กับบางคนหน้าเท่ๆยื่นออกหน่อยๆ ก็สิไปโอนไปยังกันก็ที่จะถอดออกแล้วพี่น้องเอ้ยคิดว่าบ่ผ่านดอก ส่งคนบ่น่าให้ผ่านครับ อืม พี่น้องว่าถึกพี่น้องว่าผ่านบ่ครับ จัดไปเสริมทัพเอาไปเรียนเพิ่ม งานเขาเพื่อมีงานหลายครับผม จะได้วิ่งช่วยกัน เดี๋ยวมีกากันนี่ นี่กุญแจมาพี่น้องเลยว่าจะพี่น้องเมืองทางไหนก็เลย ไม่ได้เปิดดอก เปิด ลองเปิดหัว ยกหัวเปิดเครื่องให้พี่น้องเบิ่งเครื่องน้ำกันครับ มันก็ยกหัวขึ้นแล้วพี่น้อง อืม ให้พี่น้องเบิ่งเครื่องครับ เครื่องก็แห้งๆเลยครับผม อืม แห้งๆเลย เครื่อง เจ็ด อี พี่น้อง แต่ว่าหมอน้ำ เปิดเบื้องแล้วครับผมฟ้าฟ้าหมอน้ำมันยางมันลูกยางมันสึกครับเดี๋ยวต้องเปลี่ยนฝาหม้อน้ำใหม่ น้ำมันออก พี่ปั๊มก็ดีๆอยู่ พัดลม ทางนี้ก็แห้งๆทางนี้ปั๊ม power power ก็นิ่ม นี่ก็เป็น เกียร์ซ่าครับผม มันดำส่วนมากมันก็มันประมาณเกียร์ซ่าก็เป็นทดเฟืองเกียร์หลังไส้ครับแต่ตัวนี้ก็น่าจะทดเฟืองเกียร์หลังไส้แหละ เครื่อง เครื่องญี่ปุ่นเลยครับ นี่ เจ โอ เจ็ด อี แห้งๆครับผม ขอบคุณเสี่ยเพิ่นอยู่ เพิ่นให้มาใส่งานครับผม น้ำมัน เพิ่นว่าเพิ่น มีรถหลายคันเพิ่นบ่ค่อยได้ใช้ครับ เพิ่นก็เลยถ่ายออก คันหนึ่งว่าซั่น โอกาสเสี่ยโอดัมซิ่งก็เห็นก็ พอมีกำลังทรัพย์ก็ ไปจัดมาครับผม มาเสริมทัพเจ้าของนี่แหละ เพื่องานหลายเพราะว่าแลนมีก่อนสองคันบ่ทันครับ ไปจัดเพิ่มมาอีกคันหนึ่งก็เป็นสาม เอิ้นรถรวมมาซอยแน่ก็พอดีครับผม พาไปเบิ่งฝั่งนั้นกัน หัว เหยื่อกันความร้อนกัน ถือว่าโอเคครับผมตามสภาพ เพราะน้ำที่อยากแข็งนี่ นี่เขาแต่งได้ครับ ทางใด ทางเทอร์โบ โบโตๆเลยครับนี่ เทอร์โบ เบรกทิฟฟี่ ภาพด้านล่าง ภาพขัดสี
โอ้ยไปซองแต่รถแต่เว้ยมากินเขาวซะกัน
พี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากคร่าวๆครับผม เสริมทับในรถเสริมทับแล้ว ที่ได้พี่น้องเบิ้งตอนต่อไปครับบุละตอนแรงงานนะบุละ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากเท่านี้ไว้ก่อนครับผมพอคนอื่นไป เจรจาแล้วกินข้าวแล้วสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ